สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ วันนี้มาเจอพี่โก้กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับสินค้าดีๆ จากทาง Homemi นั่นเองนะครับ วันนี้พี่โก้จะนำเสนอสินค้าตัวนี้ครับ เครื่องต้มไข่อัตโนมัตินะครับ ที่สามารถต้มไข่ได้ครั้งหนึ่งถึง หก ฟอง แล้วก็สามารถเลือกระดับความสุกได้ด้วย แรกเห็นนะครับ เครื่องต้มไข่ของ Homemi นะครับ Smart Egg Cooker เนี่ยตัวเครื่องนะครับดูสวยงามนะครับ มีความมินิมอลนะครับ น่ารักแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ฝานะครับใสทำให้เรามองเห็นของข้างในด้วยนะครับผม ตัวเครื่องกำลังไฟสูงสุด สี่ร้อย วัตต์นะครับ สามารถต้มไข่ได้สูงสุดครั้งละ หก ฟองนะครับ สามารถปรับเลือกระดับความสุกได้ด้วยนะครับ ที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ และตัวเครื่องนะครับมีถาดใส่น้ำนะครับ ความจุถึง สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับและในชุดนะครับมาพร้อมกับถ้วยตวงน้ำนะครับทำให้เราใช้น้ำเนี่ยได้พอเหมาะพอดีในการต้มไข่ให้มีความสุขในระดับที่แตกต่างกันนะครับว่าจะเป็นสุกปานกลางสุกมากๆ หรือสุกแบบไข่ยางมะตูมนะครับ และบริเวณก้นถ้วยตวงนะครับ มีที่เจาะไข่ด้วยนะครับ นอกจากการใช้งานที่ง่ายแล้วนะครับ ตัวเครื่องยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อต้มไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ และยังล้างทำความสะอาดได้ง่ายด้วยครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลองต้มไข่กันเลยดีกว่าครับ โดยครั้งแรกนะครับพี่โก้จะต้มไข่แบบยางมะตูมนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ โดยเราจะใช้ถ้วยตวงที่เขาให้มานะครับ ตวงน้ำ แปดสิบ มิลลิลิตร นะครับ ใส่เข้าไปที่ตัวเครื่องครับ และใส่ไข่เข้าไปเลย ปิดฝาครับ ตัวเครื่องนะครับมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ว่าเราต้องการไข่แบบไหนนะครับ ไข่ยางมะตูม สุกปานกลาง สุกมากๆนะครับ สามารถเลื่อนได้เลยนะครับ และพี่โก้นะครับ ก็เลื่อนมาที่ไข่ยางมะตูมนะครับ โดยการต้มไข่แบบยางมะตูมนะครับ จะใช้เวลาประมาณ แปดถึงเก้า นาทีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อสักครู่นี้ตัวเครื่องแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูผลงานกันดีกว่าครับ ว้าเสียดายจังเลยครับ เมื่อกี้พี่โก้ไม่ได้สังเกตนะครับ ว่าไข่มันร้าวนะครับเนี่ยไข่ทะลักออกมาเลยครับ แต่อีกลูกไม่เป็นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ งานดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดเครื่องกันก่อนดีกว่าครับ ก่อนที่จะไปต้มชุดต่อไปกันนะครับ เพราะว่าไข่ที่แตกเมื่อสักครู่นี้เละเทะเลยครับ แต่เครื่องล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบแบบความสุกปานกลางกันดีกว่านะครับกับการต้มไข่รอบที่สองนะครับเราก็ใช้น้ำประมาณ แปดสิบ มิลลิลิตร นะครับมีถ้วยตวงให้เรียบร้อยนะครับเติมน้ำลงไปได้เลย เสร็จแล้วก็ เอาแผงไข่ใส่ลงไปครับ วางไข่ลงไปได้เลยครับ ปิดฝา หลังจากนั้นเลือกเมนูครับที่เราต้องการนะครับไปที่ความสุกแบบปานกลางนะครับ และรอเวลาครับ ซึ่งความสุกระดับปานกลางนะครับจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด นาทีนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับกับการต้มไข่ครั้งที่สองแบบสุกปานกลางนะครับเครื่องจะร้องตึ๊ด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 นะครับเป็นการแจ้งเตือนนะครับผมนะ ระวังไอน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาต้มครั้งที่สามกันดีกว่าครับกับแบบสุกสุดๆเลยนะครับเติมน้ำเพิ่มเติมเรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับผมนะเอาไข่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ปิดฝาครับ และเปิดเครื่องได้เลยนะครับเลือกไปที่เมนูต้มไข่แบบสุกสุดๆนะครับ โดยสุกแบบสุดๆนะครับจะรอประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาทีนะครับ ต้มเรียบร้อยกันแล้วนะครับกับรอบที่สามนะครับไข่ต้มแบบสุกๆกันเลยนะครับมาดูผลงานกันเลยดีกว่านะครับปิดเครื่องก่อน ระวังไอน้ำด้วยนะครับ และว้าไข่เราแตกอีกแล้วนะครับตอนซื้อมาไม่ได้ระวังแน่ๆเลยครับไข่เลยแตกนะครับแต่ว่าผลงานดีๆสวยนะครับหรือเปลือกไข่ของเราเนี่ยอาจจะบางไปก็ได้นะครับที่เราซื้อมาแบบนี้นะครับ และนี่ก็คือ Homemi เครื่องต้มไข่ Smart Egg Cooker ที่มาพร้อมกับการรับประกันถึง หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ถ้าสินค้ามีปัญหาสามารถเปลี่ยนได้ภายใน เจ็ด วันครับ สามารถออกใบกำกับภาษีได้ด้วยนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับจากราคาปกติ หนึ่งพันห้าสิบเก้า บาทนะครับ ตอนนี้ลดราคาพิเศษครับเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อได้เลยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe BEARBOX Channel Happy Go ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ